ใครนะครับที่กำลังมองหารถขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับคันนี้คือเจ้า ISUZU Vcross สามพัน ซี หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าโอ้โหต้องบอกว่าตัวนี้หายากจริงๆเลยนะครับผมนะฮะมีความน่าสนใจอย่างไรเราไปดูกันเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นเจ้า Vcross สามพันนะครับเครื่องแรงแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับไฟหน้าจะได้เป็นไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะครับตัวนี้เป็นโฉมปีสองพันสิบเก้านะครับผมนะฮะหน้ากระจังขนาดใหญ่แบบนี้นะครับตัวหนังสือโลโก้สีแดงแล้วก็ตัดกับไฟตัดหมอกที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับบอกว่าดูเข้มเลยดุดันแน่นอนนะครับผมนะฮะนี่ รถต้องบอกว่าตัวนี้เป็นโฉมไม่ได้เชงแล้วไฟหน้าจะตัดแบบนี้ให้นะครับแล้วก็มีคิ้วตรงไฟตาให้แบบนี้นะครับสวยงามมากนะครับผมนะฮะล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเท่ๆแบบนี้ดูดุดันเลยจัมโบ้เลยครับยี่สิบนิ้วเลยนะครับผมนะฮะสติ๊กเกอร์ด้านข้างลาย V-Cross บ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็นี่ฮะกระจกมองข้างจะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับผมนะฮะนี่บันไดข้างมีมาให้แหลกหลังคามีมาให้เพิ่มความดุดันนะครับนี่แข็งแรงแน่นอนนะครับผมนะครับ ตัวท้ายนะครับกระบะท้ายจะมีขอบคิ้ว Isuzu ตัวนี้มาจากโรงงานต้องบอกว่าดูเรียบร้อยแล้วก็หรูหราด้วยนะครับผมนะฮะนี่ฮะล้อขนาดยี่สิบนิ้ว เท่ๆแบบนี้ลงตัวกับรถมากเลย fitment กำลังพอดีและมีคิ้วสีเทาตัดกับตัวรถนะฮะนี่มาจากโรงงานเลยสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ อันนี้ของแท้นะฮะไม่ใช่ สี่คูณสี่ เก๊นะครับแท้เลยนะครับผม Z Passive หมายความว่าตัวนี้คือตัวท็อป ดี ดี ไอ นะฮะไฟท้าย แอล อี ดี มีมาให้แล้วก็กันชนหลังจากโรงงานเป็นสแตนเลสนะครับมีกล้องหลังให้ด้วยตรงนี้นะครับต้องบอกว่ารถนะฮะ แม็กไลเนอร์ไม่เคยบรรทุกหนักเลยต้องบอกว่าเป็นรถขี่ซะมากกว่านะครับเป็นรถใช้งานจริงๆนะครับผมนะฮะนี่สีเดิมทั้งคันนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะภายในพิเศษกว่าตัวธรรมดาคือเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับภายในจะเป็นเบาะอย่างนี้ฮะนี่เบาะแถวสองนะครับก็จะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลโอ้โหเบาะแถวสองแทบไม่ได้นั่งเลยนะแล้วก็แผงข้างมีความพิเศษจากรุ่นทั่วไปคือจะเป็นสีทองตัดแบบนี้นะครับนี่ฮะคือตัวพิเศษแล้วก็มือจับจะเป็นหนังนะครับกระจกไฟฟ้าสีบาน อย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับเบาะแถวหน้านะครับจะปั๊ม V-Cross แบบนี้หมายความว่าตัวนี้เป็นตัวแท้จากโรงงานเลยครับตัดกับตัวผ้าหนังที่เป็นลายเคปล่าแบบนี้นะครับฝั่งคนขับจะได้เบาะไฟฟ้านะครับนี่อย่างนี้เลยเท่ๆเลยครับนี่แล้วก็คันนี้นะครับนี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อต้องมีตัวกลมๆแบบนี้ครับหมุนสี่ล้อพร้อมกับเกียร์ออโต้ห้า speed นะครับนี่ เรียกได้ว่ามี คลิปล็อกด้วยนะครับผมแอร์อุณหภูมิหน้าจอ Android เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับกล้องมองหลังอย่างนี้เลยเท่ๆใช้งานได้จริงนะครับต้องบอกว่าผมมัน multifunction นะครับคันนี้นะต้องบอกว่า เอ่อปีสองพันสิบเก้านะครับรถหกปีใช้งานมา สามแสน โลนะครับตกปีละ ห้าหมื่น โลเท่านั้นครับตกเดือนละ สี่พัน กว่าโลนะฮะแล้วก็คันนี้ประวัติดีเช็คศูนย์ตลอดเลยนะครับผมนะฮะกล้องหน้ากล้องหลังจะมีให้ตัวนี้ด้วยแล้วก็เป็นกระจกตัดแสงด้วยนะครับผมนะฮะต้องบอกว่าโอ้โห ภายในถุงพลาสติกจะไม่แกะเลยนะ ถือว่ามือเดียวป้ายแดงนะครับวันนี้ราคาเบาๆแน่นอนนะฮะคันนี้ผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูเรื่องของขุมพลังกันหน่อยนะครับผมนะฮะสำหรับเจ้าขุมพลังคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าโอ้โหจะแรงไปไหนนี่ ดูครับตามคอนเซ็ปต์ร้านเรานะฮะแตงโมคาร์เราคันนี้เราคัดมาเลย รถนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุทั้งสิ้นน็อตไม่เคยแกะตามคอนเซ็ปต์แตงโมคาร์เรานะครับน็อตไม่เคยแกะลูกค้าออนไลน์ต่างจังหวัดซื้อรถกับเราสบายใจได้นะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบ คันนี้ประวัติดีเช็คศูนย์ตลอดนี่ ครับเดิมหมดเลยนะครับนี่ฮะเครื่องเราสตาร์ทอยู่นะฮะ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องเลยนะครับผมนะฮะนี่ เอามาฟังราคากันดีกว่าสำหรับเจ้า V-Cross คันนี้นะครับจากราคาป้ายแดงครับหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาทวันนี้หายไปเกินครึ่งนะครับเหลือเพียงห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทและผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นครับลูกค้าโอ้โหใครที่มองหารถขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ไว้ใช้งานไว้ลุยไว้ท่องเที่ยวไม่ควรพลาดคันนี้เลยแบรนด์ ISUZU นะครับผมนะฮะวันนี้ท่านอยากได้คันนี้ท่านไม่จำเป็นต้องมาที่ร้านนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านทั่วไทยและส่งมอบรถฟรีถึงบ้านทั่วไทยและเรายังรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มนะครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้า อย่าได้คันนี้อย่าช้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ